ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับตัว Silver นะครับ แล้วก็ตัว Shine นะครับนะ ซึ่งอยู่ใน map สอง map part ที่สองนะครับ ก็มี map อะไรบ้าง ไปดู map แรกนะครับ ก็คือ map มีดบอลหรือว่า Blade Ball นั่นเอง ซึ่งวิธีการที่เราจะได้ตัว Silver ทั้งหมด สาม อันพร้อมกับตัว Shine ทั้งหมด ห้า อันนะครับนะ เราจะต้องมาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ มันก็จะโชว์ให้เราเห็นนะครับว่าเราจะต้องทำ quest เพื่อเอา อี เอ็กซ์ พี นะครับนะ เพื่อมาปลดล็อกตัว Silver ทั้งหมด สาม อันนั่นเอง map นี้ทำไว้เยอะแล้วครับ ไม่ต้องห่วง หากเราได้ สิบห้า อี เอ็กซ์ พี เราจะได้ตัวเหรียญตาชิ้นที่ หนึ่ง มานะครับนะ ยี่สิบห้า อี เอ็กซ์ พี ได้เหรียญตาที่ สอง ห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี จะได้เหรียญตาที่ สาม นะครับ ก็เราไปเริ่ม quest กันเลย quest แรกของผมนะครับก็คือฆ่าคนให้ได้ ห้า คนนั่นเอง quest นี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับ เมื่อเราเสร็จ quest แล้วมันก็จะขึ้นปุ่มเคลมที่ข้าง quest ของเรานะครับ ก็ให้เราทำการกดปุ่มเคลมได้เลย เมื่อเรากดเคลมแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ตัวเหรียญตาชิ้นแรกนะครับนะ ก็ตรงใต้ล่างเหรียญตาเนี่ยมันจะมีปุ่มเคลมนะครับ ก็ให้กดเคลมอีกรอบ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมา quest ที่สองนะครับ ก็ให้เราชนะด่านสนามฟุตบอลนะครับ ก็ตัวด่านสนามฟุตบอลนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าผมนั้นได้ฆ่าคนไปแล้วสองคนก็นั่นแหละด่านแหละ เมื่อทุกคนชนะแล้วก็ทุกคนกดปุ่มเขียวที่ข้าง quest ได้เลย โอเคนะครับ ต่อมา quest สุดท้ายนะ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการไปสู้กับบอสปลาหมึก ซึ่งตัวบอสปลาหมึกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ทุกคนยืนรอเวลาจนกว่ามันจะพาเราว้าไปอีกด่านนะครับก็สำหรับวิธีการสู้บอสนะครับก็ง่ายมากเพียงแค่ให้เราตีบอลโต้กับบอสไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเลือดบอสมันจะหมดหลอดนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเรามีสามหลอดด้วยนะสำหรับเลือดนะทุกคนก็ระวังให้ดีแล้วกันเพราะถ้าเกิดเราพลาดโดนบอลสามรอบนะครับก็คือตายนะครับเริ่มใหม่ก็เมื่อเราทำ quest ครบสาม quest นี้นะครับนะเราก็จะได้ตัวสามเหรียญตามมาแบบฟรีๆเลยนะครับต่อมาจะเป็นตัว Shine นะครับนะก็ตัว Shine ชิ้นแรกนะครับนะจะอยู่ที่สนามฟุตบอลตรงนี้เลยนะครับต่อมา Shine ชิ้นที่สองจะอยู่หลังกระบองเพชรในด่านทะเลทรายนั่นเองนะครับต่อมา Shine ชิ้นที่สามจะอยู่ในด่านโลกเห็ดนะครับซึ่งมันจะอยู่ตรงเห็ดสีม่วงตรงนี้นะครับก็ให้เรากระโดดเก็บได้เลยต่อมา Shine ชิ้นที่สี่จะอยู่ในด่านเรียบๆแบบนี้เลยนะก็มันจะอยู่ตรงมุม map นะครับนะตรงขอบ map ต่อมา Shine ชิ้นที่ห้าหรือว่า Shine ชิ้นสุดท้ายนะครับจะอยู่ตรงใต้ต้นไม้ในด่านที่มีตึกเยอะๆแบบนี้นะครับก็ให้ทุกคนเดินไปเก็บได้เลยนะครับโอเคนะครับ เราไปดู map ต่อไปกันเลย map ที่สองของคลิปนี้ก็คือ Horrific Housing นั่นเอง ซึ่งผมจะพาไปดูวิธีการรับตัวสาม Silver ก่อน ซึ่งวิธีการรับสาม Silver นะครับก็ไม่ยากนะ quest แรกนะครับก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่ให้เรานะครับเอาชีวิตรอดในโหมดเกาะนะครับ มันจะมีโหมดหนึ่งที่เป็นโหมด Island นะครับ ก็ให้ทุกคนเอาตัวรอดนะครับจนกว่าเราจะชนะนะ ต่อมา quest ที่สอง อันนี้ผมได้มาแบบงงๆนะครับ ก็ตัว quest ที่สองเนี่ยจะให้เรานะครับเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับนะ ก็ถ้าทุกคนรอดทุกคนก็จะได้ตัวเหรียญตานี่แหละมา ต่อมาตัว quest สุดท้ายนะครับก็คือให้เราตีบอสเป็ดนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวหน้าตาบอสเป็ดก็จะเป็นตัวตุ๊กตาเป็ดแบบนี้นะครับ วิธีการสู้ก็ให้เรานะครับไปเก็บตัว Molotov นะครับนะอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ มันจะเป็นตัวขวดแดงๆนะ ซึ่งถ้าทุกคนเก็บนะครับตัวเลือดบอสนะครับก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ตามหาเก็บแบบนี้ไปเรื่อยนะครับนะสำหรับตัวขวดแดงๆก็จะบอกว่าตัวขวดแดงๆนะครับมันจะมีเวลาอยู่นะครับนะคือทุกคนน่ะจะต้องรีบไปเก็บก่อนที่มันจะเคลื่อนที่ไปจุดอื่นนั่นแหละก็เมื่อเราสู้บอสเสร็จเราก็จะได้ตัวเหรียญตาแบบนี้มาเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับตัวชายทั้งหมดห้าชิ้นกันเลยนะครับชิ้นแรกนะครับจะอยู่ในโหมดบ้านที่เรียงเป็นตัว V นะครับซึ่งมันจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับนะสำหรับตัวคริสตัลนะครับหรือว่าตัวชายนะครับก็จะอยู่บ้านหลังที่สองตรงนี้เลยนะครับต่อมาชายชิ้นที่สองก็อยู่ในโหมดบ้านที่เรียงลงมาเป็นตัว V แบบนี้เหมือนเดิมนะครับก็ให้ทุกคนมาทางด้านซ้ายเหมือนเดิมแต่ทุกคนนะครับขึ้นมาบ้านหลังที่สองนับจากบนลงล่างนะครับก็ให้ทุกคนเข้าไปเก็บด้านในนะครับต่อมาชายชิ้นที่สามนะครับจะอยู่ในล็อบบี้ก็ให้ทุกคนเดินตามผมมาได้เลย มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็ทุกคนเดินไปเก็บได้เลยนะครับโอเคสองชายชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะอยู่ใน obby ตรงนี้เลยนะครับก็มันจะมีทางแยกระหว่างทางด้านซ้ายกับทางด้านขวานะครับนะซึ่งมันจะอยู่สองฝั่งเลยก็เวลาที่เราจะไปแต่ละด่านเนี่ยนะครับมันจะมีให้เราเก็บกุญแจด้วยก็เราก็ให้เราเก็บกุญแจด้วยนะครับก็ผมไม่อยากอธิบายได้เพิ่มนะก็ดูตามคลิปเอา โอเคนะครับก็วิธีการรับตัว silver แล้วก็ตัวเออชายทั้งหมดก็มีเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสวัสดีก็ไปแล้วครับบ๊าย